อ่ามาดูแมคโครเล็กกันบ้างวันนี้ ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่อง YouTube คิงดั้มซิ่ง ก็ไม่ได้ถ่ายไอ้ลงคลิปนานแล้ว ก็ วันนี้ก็ใช้เจ้า โคโบต้า อ่า โคโบต้า ยู สามหก ตักดิน ตักดินไปขายวันนี้วันนี้ก็ นี่ก็จะเอาไปลงบ้านครับ ก็เลย จัดหนักหน่อย ก็เป็น ยู สามหก ของเสียบาส ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว วันนี้ก็เลยจัดซะหน่อย เอ๊ะที่ไหนมีหมอลำนี่ ก็ ก็จะใส่เยอะหน่อย เป็นเที่ยวสุดท้าย เอาไปลงบ้านครับ เลยบอกให้เสียบาส จัดหนักเลย เดี๋ยวค่อยไปชมว่า เสียบาสใส่เยอะขนาดไหน แต่พูดถึงนะ ตักดินขายนะ ประมาณห้าสิบหกสิบรถเนี่ย ผมว่าเอา เอาเจ้าตัวนี้เนี่ยไปตัก จะได้กำไรกว่ากันเยอะ ค่าตักก็ แปดสิบเก้าสิบ ก็แล้วแต่บางที่เนาะแต่วันนี้ผมให้เสียบาสมา ตักก็แปดสิบบาท ราคา ได้กันก็ตักเลยครับไม่ต้อง ลำลีลำไร พรุ่งนี้ก็น่าจะมาอีกครั้งหนึ่งเสียบาส วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเพราะว่า ตรงที่โรงงานก็เสร็จ เสร็จพอดี พอดีค่ำ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งโน้นกัน ว่า เสียบาสใส่เยอะไหม โอ้ นี่ก็ตักไปตั้งนานแล้วนะ เอาเต็มกล่อง โอ้เบาเบาเบาลงไป ฝากระโปรงนะ เข้ามาใกล้ได้ เดี๋ยวฝากระโปรงหักไม่คุ้มนะเสียบาส โอ้ฝุ่นตลบเลยฝั่งนี้ ไม่ได้แล้ว ต้องไปยืนจุดใหม่ นี่ก็เป็นลอกนาครับ บาสเจริญทรัพย์ ความร้อนขึ้นครับวันนี้ ตักดิน ก็เลยต้องเปิดฝากระโปรงตักโอ้ตูดลายหมดแล้ว จัดให้เต็มๆไปเลย แบกให้เต็มที่ครับ ไปใส่บ้านตัวเอง นี่ดำผมก็เป็นไม่ใช่สี่เมตรนะ ของผมนี่เป็นสี่เมตรยี่สิบ ส่วนตัวดำ โอ้ยังไม่พออีกแล้ว เอา เอาให้เต็มที่ไปเลย <laughs> โอเคครับเต็มเรียบร้อย ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ